มีคนร้องไห้ระหว่างทางไหม
เยอะผู้หญิงก็ร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้ทุกคนเลย
ครับร้องไห้
หิวไหม
อยู่มากเลยครับต้องอยู่ก็บางทีก็เดินไม่ไหวแล้ว ก็ต้องเดิน
สิบเจ็ดวันนะนะ
ถ้าเสียชีวิตก็จบไปคิดแค่นั้น
คิดแค่นั้นเลยใช่ไหมก็ระหว่างตอนที่เราเดินเดินเนี่ย
ครับ ไม่กลัวหลับตาแล้ว
ใน
<laughs> ไม่กลัว
หลับตาเลยใช่ไหม
อยากตายก็ตาย
ลูกน้องผมเป็นคนมอญครับ แต่ก่อนที่เขาจะมาอยู่จุดนี้ ก่อนที่เขาจะได้ตามผมไปช่วยคนยากไร้ตามจังหวัดต่างๆ ที่ผมกำลังทำอยู่ในปัจจุบัน เราจะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเขาได้เข้ามายังไงลำบากและอันตรายมากแค่ไหน โดยเฉพาะช่วงสุดท้ายของคลิปครับ อันตรายมากๆ
ตอนนี้จะมาหาหอยโข่งกันนะครับเพื่อที่จะแบบเอาไปเลี้ยงแล้วก็ อยากจะเลี้ยงเพาะพันธุ์แล้วก็เอาไปช่วยคนที่เขาลำบาก มีไหมโทนหอยโข่ง
มี
มีใช่ไหม
มี
พยายามจะไหลๆลงเลยโหมันมันรกมากเลยว่ะโทน
ผมเข้ามาประเทศไทยนี่รอกกว่านี้เยอะเลย
จริงเหรอ
รอกรอกกว่านี้แต่ไม่ได้เดินแบบข้างวันแบบนี้ด้วย
โอ้ จริงเหรอเดินกลางคืนเหรอ
ลื่นด้วยลมไปบ้าง
โอ้โหมันโห
คนก็ลืมลงไปลึกด้วยครับ
เหรอโอ้โห ตอนโทนมาลำบากกว่านี้อีกเหรอ
ลำบากกว่านี้เยอะเลย
ข้ามเขามานะ
ครับลายข่าวลายโลกด้วยเน่เน่แต่แกดูเยอะ
ไหนไหน
เนี่ยดูตัวยายด้วย
โอ้ตัวใหญ่อะ
ครับ
มันรอดไหม
รอดรอดนะเนี่ยมันรอด
อ๋อตัวใหญ่เต็มเลยว่ะเราจะได้เอาไปให้ชาวบ้านเลี้ยงไง
ครับเดี๋ยวผมเลี้ยงก่อน
เออเราเลี้ยงเราเลี้ยงก่อนเราเลี้ยงไว้ให้มันมีพันธุ์มีอะไรก่อน
ครับ
นะพันธุ์น่าจะมีอีกนะ
มีมีมีเยอะอยู่เลย
เออ
ตอนที่มาก็ถ้าแอบนั่งอยู่แบบนี้เลยแต่แกก็มีโลกเห็น
มาถึงไง
ก็มันนั่งอยู่นั่งอยู่แบบนี้แหละก็มันแอบอยู่ไม่มีใครเห็นไง
อ๋อหมายถึงตอนที่เราข้ามข้ามประเทศมานะ
ครับต้อง ครับต้องนั่งอยู่ถ้าแบบนี้ไม่มีใครมาแล้วถ้าแบบนี้
โอ้ อยู่ในป่านะ
นั่ง ครับต้องเวลาอยู่ก็ดู อะไรกินได้ก็ผมก็กินมั่วไปหมด
เอ้าโทนแล้วตอนที่โทน เดินทางออกมาเราไม่ได้แบบว่ามีข้าวมีน้ำอะไรอย่างนี้มาเหรอ
ตอนตอนที่ออกจากบ้านก็เอามาด้วยเลยแต่เอามาก็มันไม่มันรายวันไปก็มันไม่พออยู่แล้ว
ยุงเยอะไหม
ยุงเยอะมากเลยเสียรอกกว่านี้ ต้องเป็นแพหมดได้แต่ถ้า
แผลเหรอหมายถึงเป็นแผลในตัวนะ
ครับ ครับต้องเดินไปไม่ใช่ต้นไม้อย่างนี้ด้วยก็มันมีหนามบ้างอะไรบ้าง
อ๋อเดินผ่านหนาม
ครับ
แล้วเวลาเราเดินเราเดินกลางวันหรือเดินกลางคืนนะ
กลางคืนกลางวันกับคนอื่นกลัวคนอื่นเห็น
อ๋อ
ตอนที่ผมมาประมาณสิบคนสิบกว่าคนไม่เสียแต่บางคนก็ไม่วายกลับ กลับ
มาสิบคนนี่มาถึงกี่คนทนประมาณ
มาถึงประมาณเจ็ดคนเนาะ
หายไปสามเหรอ
ไม่ใช่หายไปแปดคนบางคนก็ก่อนจะเข้าป่าแป๊บนึงก็เข้าไม่เอาแล้วเข้ากราบเข้าไม่ไหว
โอ้มีคนถามเหมือนกันว่าตอนโทนมาโทนมายังไง
ต้อง
เออก็คือเดินเดินข้ามเขามาเหรอ
ต้องเดิน ครับเดินข้ามข่าวมาหลายโลกแล้ว
ภูเขานั้นมีทางไหม
ไม่มี
เขาเป็นป่าแบบว่ารกๆอย่างนี้เลยนะ
ป่ายายแล้วแหละแต่ไม่รู้มีอะไรก็ไม่ไม่ ก็มันกลัวอะไรก็กลัวไม่ได้แล้วเอา ให้ไปถึงก็พอแล้ว
ก็คือ คือเป็นป่าใหญ่มันอาจจะมีสัตว์มีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
มีมี ครับแต่ไม่เจอก็โชคดีไป มีมีช้างมีอะไรก็ไม่รู้หรือไฟมืดมืดมองไม่เห็น
อ๋อ คือเรามองไม่เห็นเหมือนเราเหมือนหลับตาเดินอะไรอย่างนั้นเลยปะ
ครับก็เหมือนหลับตาไว้เลย
เขาไม่ให้เราเปิดไฟเหรอ
ไม่ให้เปิดเขาไม่ให้เปิดแล้วก็โทรศัพท์นี่ก็เข้าให้ปิดไม่ให้เสียง
ก็คือไม่ให้มีแสงไม่ให้มีเสียงเลย
ไม่ ครับไม่ไม่ให้มี
เดินเงียบ
มันรอกกว่านี้เยอะเลยเลย
ๆโอ้
ไม่ใช่แบบนี้อ้าว ก็มันยิบต้นไม้ต้นไม้เล็กๆก็ยิบเดี๋ยวก็ถ้าชนต้นไม้ก็เอาดับลงเอา
หมายถึงว่าข้างหน้าเราเดินไปเดินเดินไปปุ๊บไปชนต้นไม้เราก็ต้องกดมันลงไปแล้วก็แล้วก็ก้าวข้ามก้าวข้ามกิ่งไม้นั่นแหละไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ครับก็ก็ไป ครับครับ ครับไปอย่างนั้น
เอาถ้าเกิดมันก็มันก็ต้องรูดตามเนื้อตามตัวเราไปหมดเลยดิ
ครับนอนนอนถ้าถ้าลูกแบบนอนลูกต้นแบบนอนก็เหมือนกันแหละที่ป่าสัก
อะไรนะลูกอะไร
แต่บางทีก็นกกินได้ผมก็กินนะหวาน
กินได้เหรอ
<laughs> ลูกแบบนั้นเขาเรียกว่า
เหรอหมายถึงว่าตอนที่เดินทางในป่านะ
ครับ
อ๋อ
หวานก็กินกินนกกินได้ก็ผมก็กินไปหมด
เพราะมันไม่มีอะไรจะกินใช่ไหม
<laughs> อยู่ได้ก็เอา
อยู่ตรงนั้นนี่ใช้เวลาประมาณ
ประมาณ สิบเจ็ดวันมั้งก็
สิบเจ็ดวัน เวลาเราเดินอ่ะเขาให้เราเดินเรียงกันทั้งหมดสิบคนไหม
ไม่ใช่เอาไปสองสามคนแล้วก็ก็เหมือนคนแนะนำทางสามคนก็ตามไปเข้าสามคนสี่คนอย่างนั้นสามคนบ้าง
ก็คือมีคนนำทางอยู่หนึ่งคน
ครับ
เราก็ตามไปไอ้คนนำทางเขารู้ทาง
ครับ
ไหมไม่ทำไมมันถึงแบบว่า
เขาก็ไม่รู้มันเขาก็กะเอาถ้าขึ้นถึงข้างบนนนก็ถึงตรงนั้นเขารู้อยู่แค่นั้น
อ๋อหมายถึงว่าบนยอดเขานู่นก็คือเดินขึ้นไปเลยเดินลงเขาเดินขึ้นเขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเคยมีคนเดินทางแบบเนี้ยแล้วเสียชีวิตระหว่างทางไหม
ครับ ก็ เรื่อยๆครับ มี
มีด้วยเหรอ
มีหายไปเลย
หายไปเลยใช่ไหม
ครับ ในข่าวย้ายก็มีอะไรหลายอย่างนะแต่แค่บางคนก็โดนลงลงบันฐานก็มีไม่ฐานก็มี ก็เหมือนแบบโดนงูกัดใช่ไหมโดนงูกัดแล้วก็บางคนก็มัน ค้างคืนไปก็เสียชีวิตไปก็มี
อ๋อเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้
ครับมันโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วก็ที่คนแนะนำก็ไม่ให้ไม่มาดูก็เสียแบบนั้นก็มี ตอนนั้นลำบากมากใช่
ตอนอยู่ในนั้นนะนะ
ครับ
กว่าจะข้ามถึง ฝั่งไทยนี่คือต้องเสี่ยงชีวิตเลยว่างั้นเถอะ
ครับเสียงต้องเสียง
ทุกคนเลยนะที่ที่ข้ามมาก็ต้องเสี่ยงมาใช่ไหม
ที่ ครับ ตอนที่มาตอนที่ผมมานั่นก็ทกคนนะครับ
น้ำอย่างเงี้ยหากินยากไหม
แต่น้ำ ถ้ามีน้ำก็ยากเลยแต่ตอนที่ถ้าเห็นคลองแบบนี้เดินถึงคลองแล้วก็เอาเอาน้ำนั้นกิน น้ำอะไรก็ไม่รู้กิน
น้ำอะไรก็ไม่รู้ก็กินแหละก่อนแล้วนะ
ครับ
ดีใจแล้วนะ
ดีใจเวลาอยู่ก็น้ำแบบนี้ก็กินได้หมดเลย อ่าอ่าอย่างนี้แหละอ่าอ่าอ่าอย่างนี้ก็โห อยู่กิน
กินกินหมดแล้วนะมีคนร้องไห้ระหว่างทางไหม
เยอะผู้หญิงก็ร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้ทุกคนเลย
ครับร้องไห้ ไม่อยากไปแต่ก็ต้องไปแล้วถ้าอยู่ที่โน่นก็มันไม่มีงาน
อืม
ไม่มีงานถ้ามาประเทศไทยจะได้ทำงานแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ไม่ถูกกฎหมายแต่ตอนที่มาเนี่ย ถ้ามาถึงนี่ก็จะได้ทำบัตรพาสปอร์ตมันก็ถูกกฎหมายก็กลับไปเที่ยวได้
เขามาที่เนี่ยเขาก็หวังว่าเขาจะมีรายได้ที่ดีกว่าที่โน่นใช่ไหม
ครับที่ประเทศนนท์ก็มันมีงานเนี่ยแต่ได้น้อยแล้วมันไม่มีถกหวานด้วย
อืม
แค่กินไปหมดไปมันไม่เหลือ
มันคือเสี่ยงชีวิตนะ
ครับเสี่ยงชีวิตโดยเพราะอะไรก็ก็
อืม
ยกตัวอย่างผมนี่แหละ ถ้าผมถามนนท์ก็เงินเก็บไม่มีเลย
อืม
ก็ถามไปกินไปหมดไป
ทำไปกินไปหมดไป
หมดไป
ก็เสี่ยงชีวิตมาเลย
ครับถ้าถ้าไม่เสี่ยงก็มัน
กลัวไหมเอาเอาจริงกลัวไหม
ก็
กลัว
ก็กลัวอยู่แล้วแต่ก็กลัวก็ต้องสู้เพราะ ต้องลูกหลานเราก็ไม่ไม่ไม่ให้ลำบากแบบเราไง
อืม
ให้แบบอยากให้โลกไม่อยากให้ลำบากแบบผมผมก็สู้หมด <laughs> ไป
ต้องสู้ใช่ไหม
ถ้าถ้าไม่ตายก็ได้จุดหมายที่เราอยากได้
อืม
ถ้าเสียชีวิตก็จบไปคิดแค่นั้น
คิดแค่นั้นเลยใช่ไหมก็ระหว่างตอนที่เราเดินเดินเนี่ย
ครับ
ใน
ไม่กลัวหลับตาแล้ว <laughs> ไม่กลัว
หลับตาเลยใช่ไหม
อยากตายก็ตายไม่ตายก็ได้
เพราะว่ามันมองไม่เห็นข้างหน้าเลย
มองไม่เห็นอะไรไม่ใช่
และ ในระยะในระยะที่เดินเนี่ยแล้วห่างกันแค่ไหนถึงมองเห็นคนถัดไปอ่ะมันแบบว่า
ไม่เห็นอะไรเลยแต่อย่างนี้ก็มองไม่เห็นมืดมากตอนที่ผมเดิน
มันอยู่ในป่าด้วยนะ
ครับ ข้างหน้ามีคนนะมีอะไรไม่ไม่รู้มีต้นไม้พายและต้นต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันชนไปก็อันนี้จับจับดู
โห
ก็มันชนแต่เดินเดินไปนี่ชนชนน่าจะปะยายแล้วอันนี้ ก็ประมาณนี้
อ๋อชนอันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ป่าใหญ่แล้ว
เดี๋ยวก็ถ้าเข้าเดินไปข้างหน้าแล้วคนแนะนำว่าเขาว่าเอ้าเร็วๆสิเร็วๆก็ขึ้นลื่นลงขึ้นลื่นลงก็แบบนั้นก็มี
อ๋อก็คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
ขึ้นไปมันก็หล่นลงมาขึ้นไปก็หล่นลงมา
บางคนก็ลอนลอนไปลึกด้วยแล้วก็ก็ก็ขึ้นมา ก็มีแผลทุกคนนะตอนที่มากับผมสิบคนนั่น
แผลทั้งนั้นเลยนะ
แผลทั้งนั้นเนี่ยบางทีนี่แดงไปหมด
โอ้
รองเท้าขาดก็ไม่มีรองเท้าเอาอย่างนั้นนะ
โหยมีรองเท้าขาดด้วยใช่ไหม
ขาดด้วยไม่ไม่ไม่ใช่รองเท้าบุ๊บ <laughs> รองเท้าขาดก็มีบางคนก็เจ็บขาไปด้วย
เออเออเออ แบบว่าเดินไปถ้าเกิดว่ารองเท้าขาดนี่ก็คือ
ไปเท้าเปล่า
โหโหดว่ะหิวไหม
อยู่มากเลยฮะต้องอยู่ก็บางทีก็เดินไม่ไหวแล้ว ก็ต้องเดิน
สิบเจ็ดวันนะนะ
ทั้งหมดสิบเจ็ดวันแต่ที่ลำบากที่สุดก็แค่ ห้าหกวันไม่ในข่าวนนจะติดอยู่ในข่าวกลางวันจะได้นั่งรถสักแป๊บหนึ่ง นั่งรถสักแป๊บหนึ่งเข้าขี่เข้าไปปะยายที่คน <laughs> ปะยายแล้วก็ให้แอบอยู่ข้างๆคลองแบบนี้แหละข้างคลอง
เพราะอันนั้นอันนั้นคือตอนที่มาถึงตรงริมประเทศไทยใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องอยู่ในฝั่งนู้นอยู่
ครับ
แล้วก็แอบอยู่ในป่าใหญ่อยู่
มีปะยาย
อยู่ตรงนั้นกี่วัน
สามวันก็สองคืนเลย
เราออกมาถนนไม่ได้
ไม่ได้
กว่าเราจะมาผ่านจุดนี้กว่าเป็นคนแรงงานที่ถูกต้องของประเทศไทยนี่มันไม่ได้ง่ายนะ
ครับ ไม่ง่ายตอนที่มาแบบที่ผมมาลำบาก เพราะเพราะถ้าคนมีเงินก็เข้าถามพาสปอร์ตโน่นมาก็มันไม่ลำบาก
อืม เราไม่มีเงิน
เราไม่มีเงินไม่ได้ถามแบบถูกต้องที่โน่นมาก็แอบมาบางคนก็เสียชีวิต บางคนก็โดนจับไปคนโดนจับนี่ก็มันเสียเสียไอเสียตังค์เยอะไงเสียตังค์ฝั่งโน้นก็เสียแล้วถ้าถึงนี่ก็โดนจับอีกก็กลับไปก็บางคนก็เป็น
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยติดหนี้ไปด้วย
ติดหนี้ด้วยเขาบางคนเขาแบบว่าไปกู้เงินมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่
เพื่อที่จะจ่ายคนนำทาง
ครับ
แล้วก็นำทางมาก็เหนื่อยลำบากและเสี่ยงอันตรายเสี่ยงชีวิตด้วย
ครับถึง ครับถึงครั้งนี้ก็โดนจับไปเข้าส่งกลับ
กลับ
ก็บางคนก็เป็น
กลับไปก็คือเหมือนเป็นเป็นหนี้เลยทีนี้
ครับเป็นนี้
ใช่ไหมเป็นหนี้แบบไม่ได้อะไรเลย
ใช่
ตอนแบบว่าเวลาเราพักอะ พักนอนแบบไหนอะทนตอน
ไม่ได้นอนแล้วแต่ก็นั่งอยู่แบบนี้ก็เอาทาง มันนอนไม่หลับแล้วผมก็นอนไม่หลับก็นั่งอยู่ แล้วก็ข้างๆนอนก็เสียงก็แก๊กก็แก๊กก็มองไม่เห็นไงมองไม่เห็นก็ไม่รู้ตัวอะไรมาก็ ก็หลับตาแล้วเอาอะไรก็ได้บางทีก็นั่งอยู่ในป่านั้นก็โง่ผ่านไปก็ได้
โอ้โห
โง่บ้างเมนฟังอะไรก็ไม่กลัวแล้ว เป็นอยากเป็นอะไรก็เป็น ก็วางแผนไปอย่างนั้นต้องอะไรต้องเชื่อโชคชะตาอย่างเดียวถ้าได้งานดีก็โชคดี
อืม มันคืออยู่ที่โชคด้วยนะโทนนะ
ครับอยู่ที่โชคชะตา
เราไม่รู้หรอกเรา
ไม่รู้ข้างหน้ามันเป็นอะไรก็ไม่ไม่รู้เลย
ใช่ไม่รู้ข้างหน้าเป็นอะไรไม่รู้เลย อยู่อยู่ตรงนั้นมาจะจะจะเสียชีวิตตรงนั้นก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้
จะเสียชีวิตตรงนั้นก็ได้ จะ มาข้างหน้าไม่เสียชีวิตตรงนั้นมาข้างหน้า
ครับ
มาเจอสิ่งที่ไม่ดีมาเจองานที่ไม่ดีก็ได้เหมือนกันนะ
ก็ได้เหมือนกัน
แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นหนี้แล้วแน่
แน่ๆเป็นนี่แล้วตอนมาอย่างนั้นก็มันแพงด้วยเงินไทยนี่หมื่นหมื่นหก
ๆหมื่นหกนำทางมา
ครับหมื่นหก
นำทางแบบเดินมาเนี่ยนะ
ครับ
กลัวโดนจับไหม
กลัวกลัวถ้าโดนจับก็เรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปส่งส่งกลับไปติดหนี้อีกงานก็ไม่ได้ทำครับ
แสดงว่าการเรากลายเป็นติดหนี้งานก็ไม่ได้เหนื่อยมาฟรีสิบเจ็ดวัน
ครับก็คิดยังไงเวลาผมเดินผมคิดถ้าตายก็ไม่ใช่ผมคนเดียวมันไปอยู่สิบคนถ้าตายตายทั้งหมดครับมีเพื่อนไม่เหงาตายก็ตาย
มีเพื่อน ไม่เหงา โอ้ เดินจนไม่มีอาหารกินแหละสิบเจ็ดวันนะนะเพราะว่าเราไม่สามารถเตรียมอาหารสิบเจ็ดวันได้หรอก
ครับ ได้ถ้าถ้าอยู่ในป่านั่นที่คนนำทางก็เข้าเข้าเสือให้ไม่ได้ก็เข้าใจได้อยู่
อ๋ออ๋ออ๋อก็แล้วแต่ตามมีตามเกิดใครมีอะไรก็กินอันนั้น
ครับ ครับแต่ถ้าข้าวเนยก็ข้าว ข้าวฝากไว้เราก็แอบอยู่นั่นข้าวก็เข้าไปถังเขา <laughs> ข้าวก็เสกินได้ข้าวไม่ได้อยู่กับเราตลอด
อ๋อใช่ก็คือคนนำทางถ้าเขาหิวเนี่ยเขาก็ทิ้งเราไว้ตรงนั้นแหละ
ต้องนานแล้วก็เข้าไปได้
เขาก็ไปของเขาได้
ไปได้
แต่เราคือไปไม่ได้เราก็หิวอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ได้ ถ้าเข้ามาข้าวเซอมาข้าวเปล่าบ้างอะไรบ้างก็ได้กินข้าวเปล่า
ที่ที่เขาซื้อมาให้โทนกินมีอะไรบ้างมีแบบว่า
ข้าวเปล่าทงหนึ่งและมาม่าซอสนี่เลย
มาม่าเออ
มาม่าคนละถกสองสองซองนะ
ได้กินมาม่า
ครับมาม่า
มาม่าดิบๆเลยนะกรอบ
ก็ดิบๆแล้วก็น้ำคนละขดขดแรกขดหนึ่ง
ๆขวดเล็กตัวนึงแล้วมันอยู่ได้ไงวะกี่วันวะเนี่ย
ถ้าผม ผมคนกินน้ำเยอะถ้าผมกินที่เดียวก็หมดแล้วต้องต้องประหยัดกินสักหน่อย
ต้องประหยัดกินด้วย
ต้องเวลาอยู่มากก็เอาสักหน่อยหนึ่งให้ไม่ให้คอแห้ง
มันก็ต้องกินนะนะ
ครับบางทีอดปวดท้องด้วยปวดท้องก็เอาไปหมดบายอะไรกินได้กินไปหมด
ใบอะไรก็กินไป
กินนอนลูกแบบนอนผมกิน ถ้าลูกไอ้ลูกใหญ่ๆนั่น ลูกลูกตอนนั้นก็กินได้วันๆสุกๆนั่น
นะ นั่นเหรอโทนเจอนั่นเหรอโทนกินมันเหรอ
ครับ กินด้วย
ไอ้นี่อะนะ
ครับนั่นนั่นโลกแบบนั้นที่
กินลูกสุกๆโทนเจอมันในปาก
ครับ
กินหมดทุกอย่างเลยเพราะว่าสิบสิบเจ็ดวันมันต้องหิวอยู่แล้ว
ครับเห็นใบอะไรก็กินไปหมดเลย
อ๋อ เอออยากรู้ว่าอันนี้ก็คือเป็นต้นไม้ที่แบบว่า
ตอนหญ้านี่แหละแต่แกหญ้านี่ก็กินได้
ต้นหญ้ากินต้นหญ้าเลยนะกินหญ้าเลยนะจังหวะนั้นคือมีอะไรก็ต้องกินละ
ครับ กินนั่นถ้าดินกินได้ก็ดินจะกิน รู้มากเลยตอนนี้บางทีสองวันไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำ
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยนะสองวันนะ
สองสองวัน
อย่างนี้ถ้าเกิดว่า อยู่ในสวนในอะไรอย่างเงี้ยไอ้ต้นพวกนี้ก็เอามากินแทนผักแทนอะไรได้สิ
ผมก็กินหมด
<laughs> โอ้ย เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ถ้าก้าวไปนี่ร่วงเลยนะเนี่ย
ครับครับอันนี้ใบผมผมผัดกินนี่ดอกแบบนี้นี่ นี่เนี่ยตอนนี้
หญ้าอย่างนี้เลยนะ
ครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยแต่ต้นมันแก่เลยจริงๆนะต้นอ่อนๆแบบนี้
อ่าเอามา
เนี่ยผัดผัดกระกุ้ง
เอามาเอามา
แล้วก็กินกับน้ำพริกก็ได้เนี่ยกินสดๆนี่ก็ได้
ไหน โอ้ โทนถ่ายผมมั่งผมลองมั่งตายหากันด้วยกันนี่แหละ กินได้จริงใช่ไหม
ได้จริง เห็นปลาปามใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่ทกลึกก็มันเหม็นถ้าทกลึกมันไม่เหม็น
กินได้โทน มันเย็นๆอ่ะ
ครับ
นี่คือหญ้าพวกนี้นะ
กินแย่พวกนี้กินได้หมด
หญ้าพวกนี้กินได้หมดเลยเหรอจะได้รู้ความรู้สึกของการเป็นวัวเป็นควายครับว่าอร่อยแค่ไหนนะนี่คือลักษณะต้นมัน นี่คือ
ตอนนี้ก็ได้
นี่กินได้เหรอ
ครับจริงๆแล้วมันอยู่ข้างทะเลตอนนี้
ในนี้กินได้นะไม่ต้องปลูกเลย กลายเป็นสวนผักไปแล้วในนี้เป็นสวนผักไปแล้วเนี่ย นี่คือ
กินได้มันเรียกอะไรไม่รู้
อ๋อ อันนี้ที่เคยเห็นพี่ต้อยกินนะโท
ครับอันนี้กินผัดกินอะไร
เออเห็นพี่ต้อยกินอยู่อันเนี้ยเขาบอกว่ากินแล้วทำงานไม่เหนื่อยอะที่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ผักขมค่ะ เก็บเม็ดไว้ให้อยู่ค่ะ อันนี้อันนี้บำรุงเลือด อันอันนี้ถ้ากินน่ะทำงานทั้งวันก็ไม่เหนื่อยพี่
ต้องลองดูกินผมไม่รู้สึกรู้สึกก็เหนื่อยเหมือนเดิม
นั่นเด็ก
จริงๆแล้วถ้าเอายอดอ่อนถ้าผัดเอาอ่อนๆดีกว่า นี่ก็กินได้
ได้เหรอ ไหนอ๋อ
ดอกมีดอกมันกัน
ผักเสี้ยนผักเสี้ยน บ้านผมเรียกผักเสี้ยนนะ
อ๋อ
จำ อันนี้คือได้ผักมา มาก็ไม่รู้หญ้าได้หญ้าอะไรมาก็ไม่รู้อันไหน
อันนี้กินได้
อันนี้กินได้เหรอ
ครับอันนี้ต้มต้มแล้วก็ ยำกินได้
เอามา ต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้เรียกไม่ถูก
กินได้แน่นะ
ครับ
กินหญ้าอะไรนะเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
กินแล้วก็หลับ
อันไหน
ไอ้ยาเนี่ยยานะ
หญ้าอ๋อใครใครนอนไม่หลับกินแล้วหลับเหรอ
กินแล้วหลับ
อ๋อโทนจะรังสรรค์ทำให้กินเนี่ย
ดอกนี่ผัดผัดแล้วก็มันหวานหวาน กินอร่อย
ใช่แน่นะเนี่ย
แน่ แต่ดอกอะไรไม่รู้นี่
ได้แน่นะ
ได้
อ๋อกินทุกอย่างเลยทางปาล์มนี่กินได้ไหม
<laughs> ดอกนี่อร่อยอยู่นะดอกอะไร
<laughs> ไม่รู้จักเหมือนกัน
เอาไป ไปลองชิม
ไม่กล้าเดี๋ยวก่อน
หวานเจี๊ยบ
รอ <laughs> รอก่อน รอไปกินตอนใกล้ๆใกล้ๆอยู่โรงพยาบาลหน่อยก็ได้ส่งทัน <laughs> อืมกินได้เนาะ โอ้โหนี่ก็กินได้นะ เอาจริงนะเนี่ย
กินเฉพาะดอก
อยู่ในป่าก็รอดได้ถ้าอย่างเงี้ยนะ
นี่กินให้ดูแต่ จะต้องติดต่อโรงพยาบาล เนี่ย
รสชาติเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
กินอร่อยกว่าดอกกระโจนเยอะ
เนี่ยนะ
ดอกกระโจน
กินอร่อยกว่าดอกขจรอีก
ครับ
<laughs> กินละ
เนี่ยแต่ก็กินแล้วก็ขี้แตก <laughs> ไม่ใช่
อันนี้เหรอ
ถ้าคนที่กินแล้วก็ท้องเสียแน่นอน
ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าถ่ายไม่ออก
ครับถ่ายมากิน
กินตีนกินตีเนี่ยได้
ไม่กี่ใบถ่าย
ถ่ายดีใช่ไหม
ครับ
อ๋อมันมันจะมีดอกอย่างนี้นะ
ครับ
นี่เนี่ยอย่างนี้
คนในหน้าตาไม่ดีกินดอกเนี่ยก็หน้าตาดีด้วย
ดีขึ้นมาทันที
ครับ
เอ้ย
มีทงอีกไหม
มาใส่เป๋า
ได้กี่อย่างโรมโรมกิน
ตอนนั้นที่โทนเดินเดินก็กินอย่างเงี้ยถ้าเจอข้างๆตัวก็เด็ดมากินอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ครับ ก็คนโบราณบอกว่าถ้าไปอยู่ในป่าไม่มีอะไรกินใช่ไหมแต่
อืม
ที่มือเราเนี่ยเอาเอาถึงนี่นั่งแล้วก็ไม่ต้องมองกินได้หมดมันไม่ไม่เผ็ด
นั่งแล้วเอามือเอื้อมถึงเนี่ยนะ
ครับถึงกิน
กินได้หมดคนโบราณบอกอย่างนั้นเหรอ
ครับ
จริงกินได้จริงเหรอโทน
ได้จริง
รสชาติเป็นประมาณไหน
ถ้ากินสดอย่างนี้ก็มันออกรสชาติขมๆนิด
กินได้นะ โทน ส่วนไหนส่วนไหน
ๆส่วนนี้ แค่นี้ตัดแล้วก็ล้างแล้ว
โอ้เพียบเพียบ
<laughs>
อันนี้ก็ได้เหรอ
ครับอันนี้ก็กินได้
เนี่ยนะ
เอากินทั้งดอก
ที่โทนเด็ดมาเนี่ยผมไม่รู้จักชื่อสักอย่างเลย
กินใบมันถ้าทอดกระแป้งนี่ก็เข้ากินอร่อยทอดกระแป้งแห้งแล้วก็กินกับน้ำจิ้ม
เดินเหยียบบ่อยเลยนะไม่รู้ว่ามันกินได้
<laughs> นี่ยาจริงๆ
ก็หญ้าดิ แล้วก็เหมือนพาผมมากินหญ้าเนี่ย
<laughs>
มันคือหญ้าจริงๆเลยนะเนี่ย
สุขภาพดี
สุขภาพดีอ่ะ
ข้าวทอดกระแป้งข้าวทอดขายด้วยนะที่นอน
ทอดขายเลยเหรอ
ครับ ทอดแป้ง
นี่มันของดีชัดๆปลูกขายแม่งดีกว่าวะโทน
อร่อย
ล้มมะพร้าวทิ้ง
อร่อยถ้าถ้าทอดกระแป้งนะ
อารมณ์เหมือนโทนพาวัวมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ไม่ใช่กินได้จริงกินแพงด้วยนะแต่ข้าวทอดไว้ขนาดนี้ก็ ห้าร้อยแต่สมัยนี้เป็นพันเนาะ
โอ้
เงินพม่านน
หญ้าเนี่ยนะเอาปลูกหญ้าแล้วกูล้มมะพร้าวทิ้ง
<laughs>
หญ้าเนี่ยนะ
เนี่ยตอนมันเนี่ย
เออ เออ ได้อีก
เนี่ย
ไหน
อันนี้ก็ข้าว <coughs> อันนี้อันนี้เอาไหม
เอา
อันนี้กินกับน้ำพริกนะ อันนี้หอมหอมนะ
เนี่ยนะ
เนี่ย
นี่มันก็หญ้านะเนี่ย
<laughs> เนี่ยแต่มันกินแล้วก็เออ แต่กินแล้วก็สดชื่น
โอ้ อันนี้คือหญ้าที่กินได้นะ
<laughs> เดี๋ยวผมไป
คือวันนี้จะชวนเพื่อนๆมากินหญ้ากันนะครับว่าเป็นฝีมือของโทนเขานะฮะ
กิน
ช้าๆนะ
กินแล้วก็มันทำงานไม่เหนื่อยอันนี้
อันนี้คือทำงานไม่เหนื่อย
ครับเอาเลยนะ
อ่า
อันนี้ก็กินแล้วก็ปวดหัวดี
กินแล้วปวดหัวดีแก้ปวดหัว
ครับ ครับ อันนี้แล้วก็กินแล้วก็มันความเมื่อยเมื่อยดี
แก้เมื่อยแก้เมื่อยตัว
แก้เมื่อย อันนี้กินแล้วก็เต็มไป
ตื่นเต้น <laughs> อันนี้คือ
อันนี้แก้ปวดท้องได้
แก้ปวดท้องเหรอ
ครับอันนี้
โอเคอ่า
อันนี้กินอันนี้กินแล้วก็นอนดี
นอนดีอันนี้อย่ากินอย่ากินบ่อยนะโทน
นอนหลับ ครับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็กิน
กินแล้วอิ่มไหมเนี่ย
กินแล้วก็เอง อันนี้ก็ปวดท้องก็ดีเหมือนกัน
อันไหนไหนไหนอันนี้
ครับอันนี้ปวดท้องครับได้
อันนี้ปวดท้องแก้ปวดท้องดีใช่ไหม
อันนี้กินสด
อ่านั้นอ๋ออันนี้กินสด
กินสดกินก็น้ำพริก
อ่ากินกับน้ำพริกไว้อย่างนี้อ่ะไว้อย่างนี้
กินน้ำพริก เอาละอันนี้รวมกันนะ น้ำมันหอย เดี๋ยวหอมแดงถ้าแกกินไหมถ้าผมผมใส่หอมแดงด้วย
อ่าหอมแดงด้วยมันก็หอมหอมนะ
ครับ
หอมอ่ะ หอมเหมือนเครื่องเทศอ่ะ
รวมกันหมดนะ
เออรวมกันหมดละ แกโนนแกนี่
หรือ
ว้าว นี่
เอาละ
อ๋อ สุดจริง ตัวนี้
ลองชิมดูสิ
<laughs> เราไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม
เฮ้ย
ถ้าถ้าเกิดเราวูบไปไม่มีใครรู้กันเลยนะเนี่ยเรากินกันเนี่ยถ้าสลบถ้าเราสลบอะ
ไลฟ์ ครับ ไลฟ์สด
<laughs> ผมขอกินดอกไม้ก่อนแล้วกันนะ
ครับ นี่บายที่ไม่ไม่เหนื่อยอยู่ข้างล่าง
อืม
ทำงานไม่เหนื่อยนะ
อันนี้หวานนะดอกอะไรอ่ะ
ครับ หวานไม่รู้
เขาได้อยู่นะโทน
ครับ
ไอ้นี่ที่แบบว่า
นี่บายนี่อร่อยกว่า นี่เรารวมกันถ้าถ้ากินทีละอย่างกับมันรสชาติ มันจะดีกว่า
อืม ก็เหมือนกับว่าเป็นผัดผักอย่างหนึ่งนะ
ครับ เอาละ นี่ที่อร่อยอยู่ข้างล่าง
เคี้ยวไม่ออก อันนั้นอร่อยใช่ไหม
ครับ
ไปมาอันนี้อันนี้อันนี้ของพี่ต้อยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ที่กินแล้วก็แบบว่า
ทำงานไม่เหนื่อย
ทำงานไม่เหนื่อยใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ อืม อืม ก็สำหรับคนที่ดูคลิปอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าผมไม่ได้ลงก็ ขอให้รู้ไว้ว่า ผมกระโทนได้ไปแล้ว <laughs> เนื่องจากพากันกินหญ้า
ผมกินหญ้ามานานแล้ว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้โทรหากันได้ก็แสดงว่าเรารอดทั้งคู่
รอด ถ้าตัวไม่ได้ก็น่าจะไปสักทีนึง ไปขึ้นสว่าง